วันนี้ครับขอแก้ตัวให้แมนเชสเตอร์ซิตี้หน่อยครับกดไปแค่เม็ดเดียวเองน่าเสียดายครับจังหวะของเออร์ลิงฮาลันด์หลุดเข้ามาครับซัดประตูเข้าไปจบเกมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 1-0 ครับขอแก้ตัวหน่อยครับ เหมือนเดิมครับรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลิเวอร์พูลพบลูตันทาวน์ครับเวลา 2:30 ครับ ผลงานของยอดทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับแพ้อาร์เซนอลคู่แข่งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ แพ้ไป3-1 ที่เป็นเกมเยือนเท่านั้นครับแต่ก็แพ้แบบมีสกอร์โดยที่กองหลังครับเสียประตูไปเยอะหน่อยครับ แต่อีก4เกมทั้งหมดชนะเชลซีทีมระดับแชมป์ครับไป4-1ครับเกมนี้เรทแพงมากครับมีทั้งห่วงเกมคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศกับเชลซีนะครับไม่น่าจะบุกมากครับเพื่อรักษาความสุดของ ขุมกำลังเพราะในทีมตอนนี้ครับมีนักเตะบาดเจ็บเยอะพอสมควรครับที่สำคัญครับผู้รักษาประตูครับคนสำคัญอย่างอลิสงเบเกอร์ครับอยู่ในนั้นด้วยครับ เกมนี้ครับต้องยิง2ประตูขึ้นไปครับเพื่อเสมอครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับลูตันทาวน์ครับหลังๆฟอร์มหายครับทำให้อันดับหล่นไปอยู่โซนแดงเรียบร้อยแล้วเกมนี้ครับต้องจัดเต็มครับ แม้ว่าต้องไปเยือนทีมที่กำลังลุ้นแชมป์อยู่แต่ขุมกำลังบาดเจ็บน้อยกว่าครับที่ผ่านมาครับยิงประตูได้ต่อเนื่องอย่างเหมือนกันครับ แต่แนวรับคงต้องปรับให้ดีครับแต่ว่า2เกมหลังแพ้อย่างเดียวครับเหมือนเกมเย่า มีปัญหาอีกแต่เกมเยือนครับถือว่าไม่ธรรมดาครับยังไม่แพ้ใครเลย5เกมหลัง มองดูแล้วครับลิเวอร์พูลไม่น่าจะเร่งยิงมากขนาดนั้นครับมีเกมนัดชิงคาราบาวคัพรออยู่นะครับ แค่ชนะก็น่าจะพอใจแล้วครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับเปิดตัวไปที่2เม็ดครับทัศนะของทิดสันนะครับเจ้าบ้านมีห่วงขุมกำลังที่จะต้องเจอกับเชลซีนะครับนัดชิงคาราบาวคัพ น่าจะชนะได้แค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับงานนี้ครับไปพระรองลูตันทาวน์ดีกว่าครับ เพื่อนๆท่านไหนที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวกับทิดสันนะครับเข้าไปดูได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับทางเข้าบ้านอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เลยเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และจะได้บันเทิงกว่าหน้าช่องแบบนี้อย่างแน่นอนครับ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับจะได้สดชื่น <laughs> และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ทิดสันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ